มาดูโจทย์ข้อนี้กันบ้างนะครับ โจทย์บอกว่าให้หาผลรวมของค่าใช้จ่ายสมมุตินะ ของสำนักงานนะโรงงาน 1 โรงงาน 2 ตาม ข้อมูลแบบนี้นะครับ ต้องการเขียนสูตรที่ตรงนี้ก็คือใช้ SUMIF แบบเดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นแนวนอนนะครับ โจทย์แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราจะปิดไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ ในชีวิตจริงเราจะปิดไว้หรือไม่ปิดไว้ก็ได้นะครับ แต่ที่ปิดไว้เมื่อกี้ก็อยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ ตรงนี้เราคีย์ฟังก์ชันเหมือนเดิม SUMIF วงเล็บเปิดนะครับ ก็สะพานมันคือ สำนักงานโรงงานคือเงื่อนไขนี่ครับแล้วก็ครอบตรงนี้ไว้ก่อน ครอบข้อมูลตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ คอมมานะคลิกไปที่ตรงนี้สำนักงานนะครับคอมมา แล้วก็ คลิกไปที่ผลรวมของค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ กด Enter ก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้กด F2 ขึ้นมาแก้นะครับ หรือจะไปคลิกที่ Formula Bar ตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ กด F2 ขึ้นมาแก้นะครับ คลิกไปที่ C3 กด F4 ล็อกไว้นะครับ K3 นะครับ กด F4 ล็อกไว้ B7 ตรงนี้เราไม่ต้องล็อกนะครับ C4 นี่ก็ล็อกไว้นะครับ คลิกที่ K4 กด F4 ล็อกไว้นะครับ กด Enter ได้คำตอบแล้ว Copy ลงมานะครับ สูตรตรงนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ สูตรตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ